สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้เบิดสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีสายบุญอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวลีกำลังสิไปทำบุญพี่น้อง พุ้นแหละที่เก่าที่เดิมพุ้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยจอดแวะ กำลังสิเข้าซื้อของไปใส่บาตรพี่น้องเอ้ย อยู่เซเว่นเนาะ กำลังมากันสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวบุญมีเพิ่นหิวข้าวพี่น้อง ก็เลยจอดแวะกินข้าวก่อนพี่น้อง <laughs> กำลังกินข้าวก่อนไปใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้บ่าวลีอยู่คลองเก้าพี่น้อง นี่แหละทางเข้าวัดก็อยู่นี่แหละเนาะ นี่อยู่คลองเก้า คลองเก้าธัญญะมั้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยู่กำลังสิเข้าไปซื้อของอยู่เซเว่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงเช้าก็ค่อนข้างสิดีพี่น้อง อากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ธรรมชาติ เป็นเซเว่นเปิดใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ ทุกทีบ่าวลีสิมาวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้ก็มาวันทำงานเด้อพี่น้อง เป็นวันอังคาร เช้าวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีพี่น้องเอ้ย ก็อนุโมทนาบุญกับบ่าวเตียงคือเก่า อ้ายเตียงคือเก่าแหละพี่น้อง เพิ่นฝากให้บ่าวลีทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ กิน <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลีสิเข้าไป จักหน่อยสิเข้าไปซื้อของก่อนเดี๋ยวพี่น้อง เตรียมใส่บาตรกันเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันบรรยากาศที่วัดพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย คือเก่าเนาะ กำลังกินพี่น้องเอ้ย คือสิหิวคักเนาะ <laughs> สาวบุญมีเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย กินหมูทอดกับข้าวเหนียวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเห็นหมากก็จักหมากอีหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ ผลไม้แปลกๆดีคือกันนะพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ข้างๆเซเว่นนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ มันคือหมากอีหยังอันนี้พี่น้องเนาะ เป็นจั่งซี้ ดอกมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ผลไม้แปลกเนาะนี่ บ่ค่อยเคยเห็นปานใดแบบนี้ <laughs> อยู่ข้างๆเซเว่นพี่น้อง หมากอีหยังอันนี้ มันกินได้บ่เนาะนี่ อันนี้ก็เป็นดอกอีหยังบ่ฮู้ อากาศดีพี่น้องเอ้ย ข้างเซเว่นเนาะ กำลังจอดกินข้าวกัน ເອົາໄປຊື້ນ້ຳກັນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ນ້ຳຊື້ຂະໜົມກັນໄປຕຽມໃສ່ບາດ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຄອງ 9 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາເບິ່ງນ້ຳແຮ່ພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງນ້ຳແຮ່ ເອົານ້ຳແຮ່ຢັນຮີນີ້ແຫຼະໄປໃສ່ບາດເພິ່ນ. ອັນນີ້ກະບ່າວລີມັກກິນຂະໜາດໃດພີ່ນ້ອງ ນ້ຳອອລ່າ ລົດຊາດຄ່ອນຂ້າງຊິດີເນາະ. ສາວບຸນມີເພິ່ນກຳລັງເອົາ <laughs> ເອົານີ້ ເອົານ້ຳນີ້ສອງອັນ ນ້ຳອອລ່າສີ່ອັນກໍໄດ້ ແລ້ວກໍເອົາ ເພາະວ່າມັນລົດລາຄານຳອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນນ້ຳ ອັນນີ້ກະເປັນນ້ຳວິຕາມິນພີ່ນ້ອງ ວິຕາມິນຊີ ຢັນຮີ ອັນນີ້ສອງຂວດ 30 ບໍ່? ຕົວນີ້ກໍໄດ້ບໍ່? ໜ້າຊິໄດ້ມັ້ງ ລົດລາຄາ. ຕຽມໄປຖວາຍ ໄປໃສ່ບາດພະເພິ່ນ. ໄປເບິ່ງພວກຂະໜົມຈັກໜ່ອຍບັດນີ້. ຮະ ຊິກິນນ້ຳເຫລອ? ເອົານ້ຳຫຍັງລະ? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ບໍ່? ກິນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່.
ເອົາຂະໜົມພຸ້ນ. ຕ້ອງແລກຊື້ຫຼືຫຍັງ? ຂະໜົມກໍຫຼາກຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊເວັ່ນກໍດີ. ເອົາໄອ້ນັ້ນນະ ໂຕໂລ່ ໂຕໂລ່ນະລົດລາຄາຢູ່ມັ້ງນີ້ ພໍດີລະ ເກືອບພໍດີກໍມັກຢູ່ 18 ບາດ ກໍເອົາໄປໃຊ້ຢູ່ ເອົາສອງອັນກໍໄດ້ດອກ ເພາະວ່າຊອບກັນຢູ່ແລ້ວ. ເບິ່ງພວກຂະໜົມປັງນີ້ຊິນີ້ ເອົາອີ່ຫຍັງທີ່ຊອບນະ ເພາະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ຂອງທີ່ຊອບກໍຍ່ອມໄດ້ຂອງທີ່ຊອບນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ຂອງທີ່ເລີດກໍຍ່ອມໄດ້ຂອງທີ່ເລີດ ໃຫ້ຂອງທີ່ດີກໍຍ່ອມໄດ້ຂອງທີ່ດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ຂອງທີ່ປະເສີດກໍຍ່ອມເຂົ້າເຖິງສະຖານທີ່ປະເສີດເນາະ. ພໍແລ້ວກໍໄດ້ໜູ ແລ້ວກໍໄປຊື້ຢູ່ທີ່ວັດອີກ. ນີ້ເຮົາແວະຊື້ນ້ຳກັບຂະໜົມເລັກນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ຊື້ກັບຂ້າວຢູ່ວັດອີກ.
สาวบุญมีกำลังไปซื้อกับข้าวหน้าวัดเนาะพี่น้องเนาะ มาถึงวัดกันแล้วพี่น้อง กับข้าวมีຮ້ານດຽວພີ່ນ້ອງ ມີຮ້ານລຸງເພິ່ນຮ້ານດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໄວຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບຸ້ມໆໄປເລີຍ. ນີ້ກະເປັນບັນຍາກາດເຊົ້າໆ ຊ່ວງເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ອາກາດດີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍເປັນເຊົ້າວັນອັງຄານພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະທີ່ຍາດຕິທຳກຳລັງມາຕຽມໃສ່ບາດກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມີບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼາຍ. ຖ່າຍບັນຍາກາດຮອບໆວັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຄືເກົ່າຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນບັນຍາກາດນົກຮ້ອງຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ. ບ່າວລີກໍມັກຫຼາຍແບບນີ້ເນາະ ມັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທຳມະຊາດອີ່ຫຼີ ນົກຮ້ອງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ນົກອີ່ຫຍັງອັນ ບັນຍາກາດຊ່ວງໜ້າວັດເນາະ. ຄົນກະນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມາຍຳມາຍຳມານີ້ເນາະ. ມັນທຳງານກັນ ແຕ່ວັນເສົາວັນອາທິດນະ ຄົນຊິຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อากาศดีขนาดพี่น้อง ไอ้รอบวัดนี่เนาะ เป็นธรรมชาติ นี่เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วก็ยังบ่ได้ดำอีกอยู่นี่เนาะ ยังบ่ได้หว่านอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติคักอีหลีเนาะ นกบินหากินพี่น้องเอ้ย แซวๆ กันเนาะ เห็นทุ่งนาแล้วก็นึกถึงที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าถึงเรื่องการทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเปรียบเหมือน <laughs> เฮาหว่านข้าวลงในนาพี่น้อง ถ้านาดีกะเฮาหว่านไปกะมันสิงอกมาดีเนาะพี่น้อง ถ้านาบ่ดีกะเฮาหว่านออกมากะมันสิงอกออกมาบ่ดี ออกมาบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ เปรียบเหมือนกับเฮาให้ทานกับคนมีศีลพี่น้อง บุญเฮากะได้หลาย งอกมาหลายพี่น้องเนาะ ถ้าให้กับคนบ่ดี กับคนทุศีล กับคนอันนั้นกะ บุญเฮากะสิได้น้อย ได้คือกันแต่ได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ เปรียบเหมือนเฮาหว่านข้าวลงในนา <laughs> แล้วกะถ้านามีเป็นดินเค็ม ดินอันนั้นกะได้เล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเนาะ ถ้าดินสมบูรณ์กะได้หลายพี่น้อง เพิ่นอุปมาแบบเข้าใจง่ายๆ ดีเนาะพี่น้อง บ่าวลีกะรู้สึกว่าเข้าใจง่ายพระสูตรที่เพิ่นตรัสไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กะเป็นพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย งามอีหลีเนาะ อันนี้ บ่าวลีกะบ่ได้ไป บ่ได้พาพี่พาน้องเข้าทางใน ทางในกะบ่อยากใช้เสียงดังพี่น้องเนาะ อยากสิรบกวนญาติธรรมเพิ่น สิรบกวนคนในวัดเพิ่นกะ บ่าวลีกะถ่ายรอบๆ วัดนี่แหละ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ เข้าไปในวัดบ่อยากเสียงดัง สบายๆ พี่น้องเอ้ย จ้า ฮะ หยังล่ะคือเบิ่งบ่าวลีบัดนี้ <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวลีสิไปรอใส่บาตรบัดนี้พี่น้องเอ้ย ใส่บาตรกะจักสิได้ถ่ายบ่ได้ถ่าย เพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้เนาะ บ่มีคนจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่วัดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งนำกันแล้วกันเนาะ จักเล็กจักน้อย นกเพิ่นฮ้อง <laughs>